เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่เราสู่ GGPLAY นะครับซึ่งอยู่ช่วงอัปเดต patch นั่นเองครับ patch สิบจุดแปด นั้นมีอะไรอัปเดตมั่งนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยฮะ Let's go ฮะเอาละสำหรับแชมเปี้ยนที่มีการอัปเดตหรือการ buff และ nerf ครับในส่วนของ buff เรามีแอสครับอีเวลินครับโอเรนาไลส์นะครับโซรกะทิซาน่าเออร์กอนแล้วก็ซายาครับในส่วนของดุม nerf มีเอฟเลียสครับคริสตานะครับมาสเตอร์ยีนะครับเซนนาเซตแล้วก็วารัสในส่วนมาครับ skin ที่เราอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับในส่วนคอฟเวนเซรานะครับคอฟเวนเซราพลาสติกอีดิชั่นนะครับคอฟเวนเลบลันซ์แล้วก็คอฟเวนมอร์กาน่านั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับเป็นการอัปเดตแชมเปี้ยนนะครับซึ่งตัวแรกเป็นเอฟเรียนะครับอัปเดตเป็นในส่วนของ passive นะครับ The Hisman and the Sea นะครับถูกนำออกโดยโบนัสเจาะเกราะนะครับเอฟเรียจะไม่ได้รับค่าโบนัสเจาะเกราะ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า แต่จะเป็นโจมตีตายนะเอฟเรียจะได้รับค่าโบนัสโจมตีตาย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง หน่วยนะครับสกิลต่อมาครับสกิล Q ครับ Recipient of the Fresh Fall ของเขานะครับการสเกลความเสียหายพื้นฐานและการ cooldown ในแต่ละเลเวลนะความเสียหายพื้นฐานในอาวุธของเอฟเรียจะทำการสเกลในเลเวลจากเดิมนะครับหนึ่งถึงเก้า เป็นเลเวลหนึ่งถึงสิบสาม นั่นเองนะครับความเสียหายของ Moonshot นะครับจากเดิม ศูนย์จุดหก ของโบนัสพลังโจมตีนะครับเป็น ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก เลเวลหนึ่งถึงสิบสาม ของโบนัสพลังโจมตีนะครับอัตราความเสียหายของกายภาพของ Onslaught จากเดิม ศูนย์จุดสาม ของโบนัสพลังโจมตีนะครับเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ของเลเวลหนึ่งถึงสิบสาม ของโบนัสพลังโจมตีนั่นเองนะฮะอัตราความเสียหายของ Riding Eclipse นะครับจากเดิม ศูนย์จุดสามห้า ของโบนัสโจมตีเป็น ศูนย์จุดสองหก ถึง ศูนย์จุดสามห้า เลเวลหนึ่งถึงสิบสาม ของโบนัสพลังโจมตีนะฮะอัตราความเสียหายของ Dark Wave นะครับจากเดิม ศูนย์จุดแปด ของโบนัสพลังโจมตีนะครับเป็น ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด เลเวลหนึ่งถึงสิบสาม ของโบนัสพลังโจมตีนะฮะอัตราความเสียหายของ Sentry นะครับจากเดิม ศูนย์จุดห้า ของโบนัสพลังโจมตีนะครับเป็น ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดห้า เลเวลหนึ่งถึงสิบสาม ของโบนัสพลังโจมตีนั่นเองครับกับชายที่อาวุธเยอะนะครับผมรับในส่วนต่อมานะครับเป็นแชมเปี้ยนแอสนะครับถูกอัพเป็นในส่วนของโบนัสความเร็วในการโจมตีนะครับของ Q เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมไม่เคยไวตอนนี้ก็ไวไวเพราะแอสออนแอร์กว่าที่เราคิดนะครับเลยต้องเพิ่มพลังในการทำ ดี พี เอส ของเธอถือว่าเป็น Frosting ท่านาเค้กก็แล้วกันนะในส่วนของสกิล Q นั่นเองครับ Ranger Focus นั่นเองนะครับโบนัสความเร็วในการโจมตีนะครับจากเดิม ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมกับ แม่แอสของเรานะครับผมอาราชิเป็นตัวมาที่ถูก buff นะครับเป็นแม่สาวหายตัวหรืออีฟลินเรานั่นเองนะครับความเสียหาย Q เพิ่มขึ้นนะครับเราเพิ่มความเสียหายกับอีเพื่อให้เธอสามารถเคลียร์ป่าและต่อสู้ในเลเวลแรกๆได้อย่างไม่ลำบากมากเกินไปนะครับกับสกิล Q ของเขานั่นเองกับ Hex Spike นะครับความเสียหายพื้นฐานของหนามนั่นเองจากเดิมครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับวงเล็บ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ความเสียหายสูงสุดนั่นเองนะครับเป็น สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับวงเล็บ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ของความเสียหายสูงสุดนั่นเองครับผมกับอีฟรินนั่นเองนะฮะ อะไรตัวมาครับแม่สาวตัวเขียวของเรานะครับในส่วนของคาริต้าครับถูก nerf ลงนั่นเองเนื่องจากค่าเกราะคงจะมากเกินไปนะฮะเลยค่าเกราะพื้นฐานลดลงนะครับและการ slow ของลดลงเช่นเดียวกันนะครับเราทำการลดพลังของคาริต้าลงนิดหน่อย โดยโฟกัสไปที่ ซี ซี ในต้นเกมของเธอให้เพื่อให้เธอไม่สามารถที่จะ kite ศัตรูได้ง่ายขนาดนั้น และพึ่งพา support มากเกินไปนั่นเองนะครับค่าพลังพื้นฐานนะครับเกราะของเขา ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด หน่วยครับลงมา สอง หน่วยนั่นเอง แล้วก็สกิล E ของเขาครับสกิล Lens ครับการ slow นะครับจากเดิมครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเป็น สิบ สิบแปด ยี่สิบหก สามสิบสี่ แล้วก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับกับ แม่สาวตัวเขียวชีวิตต่อมาครับเป็นมาสเตอร์ยีครับ ถูก nerf ไปในส่วนของวัดความเร็วการโจมตีครับจาก R ลง ultimate นั่นเองครับเราได้เห็นว่ายีนั้น snowball มากเกินไปในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในเกมระดับทั่วๆไปเราต้องผลักเขากลับไปบ้าง ด้วยการดึงพลังออกจาก ultimate ของเขานั่นเองนะครับในสกิลของ Highlander นะครับและความเสียหายในการโจมตีจากเดิม สามสิบ ห้าสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้า สี่สิบห้า แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมว้าวพ่อหนุ่มหลายตา เอาละส่วนต่อมาครับแชมเปี้ยนที่ถูก buff นะครับเป็นโอริง่านั่นเองครับตัวคูณของการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จาก W นะครับเพิ่มขึ้นในช่วงหลังอัตราของโล่จาก E เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเราเพิ่มความปังให้กับหุ่นของเรา เพื่อให้เธอเดินไปฆาตกรรมศัตรูโดยความแม่นยำของนาฬิกานั่นเองนะฮะเป็นสกิล W นะครับเป็นส่วนของ Command Dissonance นะครับเพิ่มความเร็วเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ลด cooldown ศัตรูนะครับจากเดิมครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความเร็วในการเคลื่อนที่ครับเป็น สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะแล้วก็สกิลในส่วนของสกิล E ครับ Command Protect นะครับอัตราของโล่จากเดิม ศูนย์จุดสี่ ของพลังเวทเป็น ศูนย์จุดห้า ของพลังเวทนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปฮะจะมาเป็นไรนะครับถูก buff ค่าพลังชีวิตฐานเกราะและความเสียหายถูกปัดขึ้นนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่จาก Q เพิ่มขึ้น เราเพิ่มพลังให้ไรอย่างระมัดระวังพร้อมกับปัดค่าพลังของเขานะค่าพลังพื้นฐานนะพลังชีวิตครับจากเดิม ห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสี่แปด เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเกราะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้าสอง เป็น ยี่สิบสอง นะครับพลังโจมตี ห้าสิบห้าจุดศูนย์สี่ เป็น ห้าสิบหก ในส่วนของสกิล Q Overlord นะครับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ จากเดิมนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ rune สองครั้งเป็น ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ rune สองครั้งนั่นเองกับผู้หนุ่มนักบวชนะครับผมตัวต่อมาครับเซนน่านะครับถูก nerf ลดพลังของเซนน่าลงเนื่องจากผู้เล่นยังคงเล่นเธอเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยสกิล Passive Absolution อัตราเกิดของ Miss Rate นะครับจากเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ drop จาก minion ที่เซนน่าไม่สังหารนะครับเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จากที่ drop จาก minion ที่เซนน่าไม่สังหารเช่นเดียวกันครับผมส่วนของเซตนะครับถูก nerf ในส่วนของความเสียหายพื้นฐานของ W ลดลงนะครับเราได้เห็นผู้เล่นใช้ W ของเซตในการเคลียร์ wave ในช่วงต้นเกมมากเกินไปเราพยายามมอบช่วงเวลาในการพักหายใจให้กับผู้ศัตรูของเขาหน่อยก่อนที่พวกเขาจะโดนฟาดหน้านะนะในส่วนของสกิล W ครับในส่วนของ Haymaker นะครับความเสียหายพื้นฐานนะเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบนะจากเดิมนะครับเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับส่วนตัวต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัวโซรกะนะครับถูก buff ค่า mana พื้นฐานนะครับค่าแรกของยูโรลงนะ เป็น Star Guardian ก็ต้องได้ mana เยอะนั่นก็เป็นกฎรอผ่อนการจำกัดทางเรื่องในการเล่นอย่าง aggressive ของเธอลงทำให้เธอน่าจะมีตัวตนมากขึ้นในเรนะครับค่าพลังพื้นฐานนะครับ mana สามร้อยยี่สิบห้า เป็น สี่ ร้อยยี่สิบห้า นะครับส่วนสกิล Q นะครับ Star Call นะครับค่าร่ายนะครับ mana จากเดิม หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ หน่วยนะครับเป็น mana สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ และหกสิบห้า หน่วยนั่นเองครับของโซรากะนะครับผมเอาละครับในส่วนของทิตาน่าครับถูก buff นะอัตราบริความเสียหายของ E เพิ่มขึ้นนะครับเรามอบพลังกับทิตาน่าเพื่อให้ combo หลักเธอสามารถเป่าศัตรูให้กลายเป็นผงได้ตลอดทั้งเกมนะครับในส่วนของสกิล E ครับ Explosive Charge นะครับอัตราความเสียหายของการระเบิดจากเดิม ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังความโจมตีนะเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนั่นเองครับ ในส่วนของเออร์กอตนะครับถูกแก้ไข bug ใน E นะครับ cooldown ของ R ลดลงเป็นการ buff นะครับทำการแก้ไข bug เพื่อมอบโอกาสให้เขาได้สร้างความหวาดกลัวและฆ่าชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับในส่วนสกิล E ครับ Death Dance นะฮะแก้ไข bug ความเร็วเคลื่อนที่นะครับแก้ไข bug ที่ทำให้เขาไม่รับความเร็วเคลื่อนที่ในการ เคลื่อนที่หลังพุ่งนะครับแก้ไข bug การ stun นะครับก่อนทำการ ซี ซี ถูกต้องเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า นาทีแล้วซึ่งรวมระยะเวลาการ stun และ เวลาหลุดบำราญที่แชมเปี้ยนศัตรูถูกโยนอย่างที่ควรจะเป็นใน patch สิบจุดหก จะแสดงตัวเลขที่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะครับสกิล R นะ Beyond Days นะครับ cooldown นะครับจากเดิมนะหนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบห้า เจ็ดสิบ วินาทีเป็น หนึ่งร้อยนะครับ แปดสิบห้า เจ็ดสิบ วินาทีนั่นเองครับผมในส่วนของวารัสนะครับถูก nerf เป็นในส่วนของ cooldown ของ R เพิ่มขึ้นนะครับเราต้องการที่จะลดพลังของวารัสลงสักหน่อยและใช้เวลาในการดูว่าวิดีโอสองสายของเขานั้นยัง viable เพราะงั้นเราเลยเลือกที่จะลดพลังของเครื่องมือที่ถูกใช้ในทั้งสอง build โดยไม่เป็นการลดพลังของเขามากจนเกินไปนั่นเองนะในส่วนของสกิล R ครับ Chain of the Corruption นะ cooldown จาก หนึ่งร้อยสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ วินาทีเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อย และ เจ็ดสิบ วินาทีนั่นเองนะครับในส่วนตัวซ้ายนะครับซายานะความเสียหายต่อจำนวนขนนกจาก E เพิ่มขึ้นครับเป็นการ buff นะครับเป็นการ buff Base Caller นะครับของซายาเพื่อเธอสามารถที่จะกระซวกศัตรูเธอได้ในเองในสกิล E นะครับหรือ Base Caller นะฮะความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อจำนวนขนนกที่โดนนะจากเดิมนะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งอันครับเป็นลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งอันนั่นเองนะครับสำหรับซายานะครับผม และส่วนอื่นนะครับเป็นส่วนตัวจับเวลา ability ของแชมเปี้ยนนะครับก็ในส่วนของ mechanic ครับของการ funnel นะครับผมการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการถูกสังหารนะครับ การ buff jungle และการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของไอเทมนะครับปรับ balance ใน One for All นะฮะการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมใน Plastic Tool นะฮะการอัปเดต ยู ไอ ของ Clash นะครับการแก้ไขบั๊ก นะครับก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch นี้ค่อนข้างที่จะรีบแล้วก็งานไม่ละเอียดนิดนึงนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็ฟังเอาเป็นวิธีการแล้วกันนะฮะสำหรับนี้ครับขอตัวก่อนนะครับสำหรับ patch สิบจุดแปดนะครับ patch หน้าอาจจะมีการที่จะปรับให้ดีขึ้นนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับเบกบ๊ายบายฮะ